เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับ เรียกว่าอ่ายังเห็นมีดอกยาง สภาพยางก็ยังดูดี ต้องไปดูปีครับว่า ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะ ถ้า ได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปีปีสองปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุ ประมาณสามปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ อื้อหือราคาแบบนี้นะครับ สภาพแบบที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าได้ไปครอบครองนี่ผมก็ถือว่า คุ้มค่ามากเลยนะ จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูก ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับ นิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับ อย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่น อย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ Facebook Marketplace มีแต่สินค้าดีๆ ของดีๆ มาให้ท่านเลือกชมทุกวันนะครับ มาทรงนี้นี่สงสัยต้องเช็คเงินในบัญชีซะหน่อยแล้วนะเนี่ย ถ้าหากใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันก็ตรวจสอบดูแลหม้อน้ำบ่อยๆนะครับ น้ำแบตเตอรี่ด้วยนะ แบตเตอรี่เดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้นี่ก็เป็นกึ่งแห้งนะครับ กึ่งแห้งก็คือ ไม่ต้องเติมน้ำแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ มันต้องมีนะครับ เขาจะแปะสติกเกอร์ไว้ข้างบนบังเอาไว้อยู่ ถ้าเราไม่ได้ถามช่างไม่ได้บอกเนี่ยเราไม่รู้นะ จริงๆท่านยังต้องตรวจมั่งนะ เดือนหนึ่งดูสักทีนะก็จะมีอยู่รูเดียวให้ตรวจน้ำนะ แล้วก็คอยเติมนะครับ ระวังไว้ด้วย นะ สภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ภายนอกนี่เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่า ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับ ริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ ถือว่าน้อยมากๆ